ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจ ROV ทุกท่านนะครับ มาดูกันที่ดราม่าการคืนชีพของมังกรแห่งแสงเนี่ยนะครับ ที่จะรับ skin เจ้า Volkath เนี่ยนะครับ ก็มาดูกันครับว่าของผมเนี่ยจะมีอะไรเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ ขึ้นเด้งหน้าจอมาที่ กดได้นะครับ ผมเนี่ยสามารถกดได้เนี่ยนะครับ หลายครั้งเลยนะ นี่เดี๋ยวกดรับอีกครับ เต็มเข้าไปอีกครับ เต็มนี่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่ามันจะไปอยู่ในกล่องจดหมายนะ โอ้โห เป็นกิจกรรมย้อนหลังนะครับ ที่มาถึงสองรอบเลยครับ นี่ครับผมมีตั้งห้าอันเนี่ยนะครับ กดครั้งแรกได้ไข่ที่ไม่พัฒนานะ ผมงงมากเลยครับผม กดครั้งที่สองเนี่ยเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีแดงนะ ครั้งที่สามก็เป็นไข่ครับ ไข่เน่าเน่าเนี่ยนะครับ ครั้งที่สี่ก็เป็นไข่ที่ไม่พัฒนาอีกครับ แล้วครั้งที่ห้าเนี่ยนะครับ เหลือครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ กดมาก็เป็นไข่มังกรที่แบบไม่ได้รับการพัฒนาอีกครับ นี่เดี๋ยวไปดูครับ ผมจะไปกดต่ออีกทีนึงครับ นี่ครับก็ยังเป็นไข่ที่ไม่พัฒนาอีกครับ ยังคงเป็นสีแดงอยู่นะครับ แล้วก็ก็ต้องไปหาเอาโค้ดเอาอะไรมาใส่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะว่าไอ้เจ้ารหัสนี้นะครับ เป็นรหัส ไอ ดี รองนะครับผม รหัสนี้นะครับเป็นรหัสรองครับน็อกก๊อตนะครับผมของตัวผมเองนะ นี่ก็ไปกดนะครับ อีกสองครั้งนะ ก็เป็นไข่ที่ไม่ได้พัฒนาอีกครับผม ยังคงเป็นธาตุไฟสีแดงอยู่อย่างนี้นะครับผม เนี่ยนะครับ กดมาอีกทีก็ไม่พัฒนาอีกครับ โอ้ผมละปวดใจมากเลยครับ โอ้ นี่แหละครับผมจนกดมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับ ถึงการสิ้นสุดกิจกรรมนะครับผมก็มาบันทึกคลิปวิดีโอย้อนหลังให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ไปใส่โค้ดใส่อะไรกันเต็มที่เลยครับ กดรับรายวันก็แล้วนะครับ นี่ครับจากสีแดงนะครับธาตุไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปดูกันนะครับผม วงกลมสีแดงๆไว้ให้เนี่ยนะครับ นี่นะครับ มีพัฒนาร่างได้อีกตั้งสามครั้งนะ จากสีแดงกลายเป็นสีเขียวนะครับ โอ้โห จากสีแดงกลายเป็นสีเขียวนะครับ นี่ครับดูครับ แล้วเหลืออีกสองครั้งครับนี่ครับ กดอีกทีครับ นี่ครับเป็นไข่ที่ไม่ได้รับเอ่อไม่ได้รับการพัฒนานะครับ แล้วก็กดจากสีเขียวเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ผมแล้วงงมากเลยครับผม โอ้โห มาดูกันต่อครับ นี่แหละครับ จับการใส่โค้ดเพิ่มลงไปนะครับ ได้รับมาอีกร้อยกว่าๆนะครับ นี่ครับ โอ้โห แล้วก็ ใส่อีกครับ ใส่อีกครับ ใส่โค้ดเข้าไปอีกครับ โค้ดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ที่เอามาจาก ไอ ดี ของผมเองนะครับ สามสี่ ไอ ดี สลับกันนะครับ ใน ไอ ดี Nokgods เนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถกดได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็หมดไปครับผม ก็พยายามไปหาส่งกันต่อครับ สรุปคือ ไอ ดี Nokgods ไม่ได้นะครับ อยู่ที่สีน้ำเงินแล้วก็จบไปเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่แหละครับกดมาอีกทีก็เป็นไข่ที่ไม่ได้พัฒนาครับก็จบอยู่ที่สีน้ำเงินจริงๆนะครับ ใน ไอ ดี เนาะใน ไอ ดี รองนะครับนอกกอนของผมนะครับ ก็พยายามหาโค้ดมาใส่นะครับโอ้โหใส่เรื่อยๆเลยนะครับขอเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะครับ ใส่ได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยนะครับกดมาได้อีกหนึ่งครั้งครับนี่ ได้มาอีกหนึ่งครั้งกดจากสีฟ้านะครับ สีฟ้ากดอีกก็เป็นไข่เน่าอีกครับไข่ที่แบบไม่ได้รับการพัฒนาอีกครับโอ้โห เอาละครับมาดูกันอีกหนึ่ง ไอ ดี ครับใน ไอ ดี สิบคลิปตัวปลอมนะครับนี่ครับก็กดรับของไปครับ มีโอกาสสุ่มอีกสองครั้งครับตัว ไอ ดี นี้ของผมนะครับจะอยู่ที่ตรงนี้ครับช่องข้างบนนะครับ ไอ ดี ที่แล้วเนี่ยนะครับจะอยู่ช่องข้างล่างตรงนี้นะครับผมมีอะไรก็กดกดรับไปก่อนนะครับนี่ครับ ไอ ดี นี้นะครับอยู่ที่ช่องสองครับผมช่องธาตุไฟนี่เองนะครับผมก็ดูกันครับว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับกดปั๊บก็ได้เจ้าไข่นี่แหละครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเหลืออีกครั้งหนึ่งกดอีกทีครับ มันออกยากเหลือเกินนะครับผมก็ต้องเรียกต้องเรียกนะครับว่าไม่ใช่ไม่ใช่แจกนะสุ่มแล้วกันเรียกว่าสุ่มแจกแล้วกันนี่ครับกลายเป็นสีเขียวแล้วครับไอเราก็ดีใจนะนึกว่าจะ ใกล้จะได้หรือเปล่านะครับผมมันเปลี่ยนสีแล้วนะครับแปลกๆนะครับแต่เดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่าเป็นยังไงครับ อันนี้นะครับคือข้ามมาอีกวันแล้วนะครับก็มากดกันอีกครับ นี่ครับกดอีกก็ได้ไข่ที่ไม่พัฒนาอีกเนี่ยครับ จากสีเขียวรอบที่แล้วครับกดอีกทีก็ยังได้ไข่ที่ไม่พัฒนาอีกครับโอ้โหไปดูอีกวันหนึ่งครับ นี่แหละครับผมตัดมาจนถึงวันสุดท้ายแล้วครับมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็แน่นอนครับไปกดรับของให้เรียบร้อยนะครับผมมีอะไรก็กดให้หมดนะ โหดจริงๆครับนี่ครับกดไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกว่าจะได้อะไรนี่ครับมีสองครั้งครับ จากสีเขียวที่ยังเหลืออยู่นะครับธาตุลมเนี่ยนะครับอยู่ส่วนของปีกนะโอ้กดมาอีกทีครับ กลายเป็น สีเขียวนะครับเป็นสีม่วงเฉยเลยครับกลายเป็นสายฟ้าเนี่ยครับผม โอ้โหกดอีกทีนึงครับ สีม่วงกลายเป็นสีแดงครับกลายเป็นธาตุไฟนะ ผมก็งงเหลือเกินครับว่ามันยังไงกันแน่ครับเนี่ยนะครับก็เลยต้องไปหาโค้ดมาใส่อีกนะ โอ้ไปกดโค้ดกดมาใส่กันดูครับว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมครับ นี่แหละครับกดโค้ดกดเข้าไปครับได้มาอีกหนึ่งร้อยสิบครับ มีมาอีกสองครับโอ้โหเอาละครับมาดูกันครับว่าจากธาตุไฟเนี่ยจะกลายเป็นอะไรครับเป็นไข่ที่ไม่พัฒนาอีกครับกดอีกสักทีนึงครับมาดูสิครับว่าจะได้อะไรอีกครับ โอ้โหตายครับจาก ธาตุไฟก็ยังคงเป็นธาตุไฟอยู่ครับเป็นไข่สองอันเลยครับผม สรุปก็คือใน ไอ ดี สิบ คลิปตัวปลอมเนี่ยนะครับ สรุปเลยว่าอยู่ที่ธาตุไฟนี่แหละครับ สรุปก็ไม่ได้เจ้า Volkath นะครับ skin นี้ไปนะครับผมเดี๋ยวไปดู ไอ ดี สุดท้ายครับเป็น ไอ ดี หลักนะ ก็มีลุ้นมีหวัดเสียวเหมือนกันนะครับ ไปดูกันเลยครับผม และนี่คือ ไอ ดี หลักครับผมมีโอกาสสุ่มสองครั้งครับนี่ครับ พอกดปั๊บเนี่ยนะครับ จากธาตุสีเขียวครับกลายเป็นสี ทองเลยครับ นั่นก็คือธาตุแสงนั่นเองครับ หมายความว่าทั้งหกจุดนี่นะครับผม ครบแล้วนะครับ โอ้โหเป็นสี ทองทั้งหมดหกจุดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้รับ skin ของเจ้า Volkath เนี่ยไปเลยนะครับผม อ่าเป็นอะไรนะครับ Mountain General เหรอครับผมนี่ครับ ไอ ดี หลักของผมนะครับ ผู้ชนะสิบคลิปนะครับผมก็ได้รับไปแบบ ไปแบบสุ่มๆนะโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้แจกฟรีครับเป็นกิจกรรมแจกให้สุ่มแล้วกันนะครับผมว่าอย่างนี้ละกันจากที่หลายๆท่านเนี่ยนะครับ เจอกันมานะโอ้โหระดับแบบเกมเมอร์ดังๆนี่ยังปวดหัวเลยนะครับผมก็ไปดูกันครับว่า skin จะสวยงามขนาดไหนครับนี่ครับผมมีสกายนะครับอ่านว่าสกายไรเดอร์หรือสกีไรเดอร์เนี่ยครับไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับผมแต่วันนี้ครับ Mountain Mountain นะครับ General นะครับผมโอ้โหอย่างเท่ครับออกแนวแบบว่า ทหารเท่ๆหน่อยนะเออนะครับเหมือนแบบมีขนมงขนมิงด้วยนะครับก็บันทึกรูปภาพไปก่อนนะครับ ครับก็ขอจบสรุปไปครับอยู่ที่สี่ ไอ ดี ของผมนะเท่าที่กดไปนะครับก็ได้มาแค่หนึ่ง ไอ ดี นะครับที่เป็น ไอ ดี หลักก็คือผู้ชนะสิบคลิปของผมนั่นเองนะครับ เป็น Mountain General ครับเป็น skin ของเจ้า Volkath นะครับที่สามร้อยแปดสิบสี่แล้วนะครับ skin นี้นะ โอ้โหกว่าจะกดได้นี่ยากเย็นมากเลยครับเป็นกิจกรรมไม่ใช่แจกฟรีแล้วครับเป็นสุ่มแจกฟรีแล้วกันนะอ่านะครับใครโชคดีก็ได้ไปนะครับอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับกิจกรรมนี้ผมว่านะครับให้ค่อนข้างจะยากมากเลยก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็เพื่อนๆที่ได้ก็ดีใจด้วยนะครับที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะมีอีกหลายกิจกรรมเลยให้เราเล่นกันนะครับเดี๋ยวสักพักนึงมันก็คงวนกลับมาให้เรากดอีกนะครับผมเดาเอานะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม